สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ซีรีส์ใจสงบใน สอง นาที วันนี้เราจะมาพูดคุยกันด้วยหัวข้อ สมาธิไม่ใช่การนั่งเฉยๆ เดินก็ได้ ล้างจานก็ได้ ถ้าใจอยู่กับสิ่งนั้น บางคนบอกว่าไม่มีเวลาเลยพี่ งานเยอะไม่มีเวลานั่งสมาธิ แต่ฟังนะ สมาธิมันไม่จำเป็นต้องนั่งนิ่ง หลับตา ถือดอกไม้ธูปเทียนอะไรเลย แค่ตอนที่คุณกำลังล้างจานอยู่ แล้วรู้ว่ามือกำลังสัมผัสน้ำ หรือเดินอยู่ แล้วรู้ว่าเท้ากำลังเหยียบพื้น นั่นแหละ สมาธิแล้ว มันคือการที่ใจอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ไม่ปล่อยให้หลุดไปอนาคตหรืออดีต ขับรถก็สมาธิได้ เดินห้างก็ฝึกจิตได้ ถ้าใจเราอยู่ตรงนั้นจริงๆ ไม่ต้องรอให้ว่าง ไม่ต้องรอมีเวลา เพราะทุกกิจกรรมกลายเป็นการฝึกจิตได้หมด ถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่